มีอะไรต้องดีใจบ้างประเทศนี้นะฮะในเมื่อกลไกการปกครองกลไกของการบังคับใช้กฎหมายล้มเหลวไปแล้วตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2566 นะฮะตอนเช้านะไอ้อปรีมาตอนบ่ายจันไรได้เป็นนายกเนี่ยนะจำง่ายๆวันเดียวกันนะเพราะฉะนั้นมันจะวิ่งเข้าสู่ 180 วันนะทักษิณชินวัตรเนี่ยไม่สามารถเปิดเผยอาการใดๆทั้งสิ้นได้เพราะว่าเป็นการละเมิดสิทธินักโทษ ไม่พูดละ2วันแล้ววันนี้จะพูดต่อคืออะไร ตัดฉับสมมุตินะมันมีหลายช่องทางหนึ่ง นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจะป่วยไปงี้เรื่อยๆแหละ จะป่วยไปเรื่อยอ่ะนะเดี๋ยวก็เจาะรูซ้ายเจาะรูขวาจันไรลงตับจันไรลงถุงน้ำดีเฉียบพลันอะไรของมันก็ไปเรื่อยๆแหละนะแต่เอกสารไม่มีเพราะว่าไม่มีใครกล้าเซ็นไล่ไปตั้งแต่รัฐมนตรียันอธิบดียันผู้บัญชาการเรือนจำแพทย์ใหญ่แพทย์เล็กเนี่ยมันต้องมีคนใดคนหนึ่งมันก็เลยไม่มีใครอยู่ไม่มีใครตอบไม่มีใครให้ข้อมูลทั้งสิ้นเพราะว่าถ้าออกมาเมื่อไหร่ลายเซ็นนั้นที่อยู่ในประกาศแถลงการนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีแน่นอน ที่บอกหนึ่งนะถ้าเป็นผมเนี่ยผมเดาทางไว้หนึ่งคือหน้าด้านอยู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ180วันกี่วันก็อยู่ไปจนกระทั่งสมมุติว่าครบตามโทษที่มีการพระราชทานอภัยลดโทษไว้ก็หน้าด้านไปเรื่อยเพราะว่ามันก็ เป็นผมนี่ผม ก็จะด้านไปเรื่อยๆนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมาจะ180วันก็เป็นทำอะไรกูได้เลย วิธีที่สองที่เขาหาทางออกไว้คืออะไรก็คือประกาศกฎแล้วเปลี่ยนกฎแล้วว่าสามารถป่วยขนาดนี้แก่ขนาดนี้ใกล้ตายขนาดนี้นะขนาดใกล้ตายในลูกสาวยิ้มแฉ่งหน้าบานทุกวันเนี่ยนะ ถ้าป่วยอยู่อย่างนี้ นะฮะก็แปลว่าเขาสามารถใช้สิทธิ์ ไปจำคุกที่บ้านได้ อายัดตัวอายัดนี่คืออะไร คืออัยการมาจองตัวหนึ่งถ้า หายนะฮะหมายถึงหายจากอาการหายมีสองกรณีหายเลยก็ต้องไปอยู่คุกถูกไหม หมดสิทธิ์มาอยู่ทั้งโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจแบบทิพย์ซึ่งไม่ได้อยู่หรอกมันอยู่บ้าน แต่ถ้าหายเลยเนี่ยแปลว่าคุณต้องกลับไปอยู่ในคุกถูกไหม ซึ่งผมว่าคงไม่เอาทางนั้นเพราะมันไม่อยากอยู่ แต่มันหายไม่ได้หมายถึงว่าหายจากอาการไม่ได้เพราะอะไรถ้าหายเมื่อไหร่หมายถึงว่า ยังไม่ต้องรอดตายนะแค่ว่าตอนนี้เขาสมมุติว่าอาการของมันปางตายไม่รับรู้ ถ้าอาการของเขาสามารถมีสติลุกขึ้นมารับฟังหืออือได้เมื่อไหร่เนี่ย หมายอายัดตัวจะต้องไปอายัดตัวเขาเพราะเขามีสองคดีที่รออยู่ไม่เกี่ยวกับการอภัยลดโทษคือคดี112และคดีนำความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ไอ้อัน2เนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่อันแรกคือ12เขาทำผิดไว้ตั้งแต่ปี58ไปต่อยหอยไว้ที่เกาหลีพูดง่ายหมิ่นในหลวงนั่นแหละปากผีเจาะปากอะ คดีตั้งแต่58 59เนี่ยอัยการส่งฟ้องแต่ตัวไม่อยู่มันก็ทำอะไรไม่ได้ไง ก็ค้างตึงมาจนกระทั่งกลับมาเนี่ยกลับมาปั๊บ มันกลับมาแล้วนี่คดีสั่งฟ้องในปี59เพราะฉะนั้น เขาก็จะไปแจ้งข้อหา112กับพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย แต่ตอนนี้แจ้งไม่ได้เพราะมันป่วยใกล้ตายคือเฮ้ยคนน่ะเนี่ยถ้าเป็นอาจารย์วันชัยนะไอ้พวกอาฆาตมาดลายเขาตายขนาดเนี้ยเสียบน้ำเกลือเจาะรูสีรูหัวใจรั่วจะเป็นจะตายจนไรลงตับมึงจะมาแจ้งข้อกล่าวหากันอีกเลย เมื่อปี59เนี่ยนะ สำนักอัยการสูงสุด ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลผู้ต้องหาคือไอ้ทักษิณชินวัตรเนี่ยนะ เป็นคดีความผิด112กับพรบคอมพิวเตอร์ที่ว่านะ112เนี่ยคือไปทำไว้ที่เกาหลีใต้พูดล่วงละเมิดสถาบันและส่งฟ้องมันไม่ได้เป็นคดีที่คัดทิ้งด้วยนะส่งฟ้องแล้วคดีเนี่ยกว่าเขาจะส่งฟ้องเนี่ยเขามีกรรมการดูถ้าเบี้ยบ้ายลายแทง ขี้หมูลาขี้หมาแห้งเขาคัดทิ้งขี้เกียจฟ้อง ไอ้ที่คัดมาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะ กี่ปีก็ว่าไปแล้วกันแต่มันหนี งั้น59เนี่ยจึงไม่สามารถพบกับผู้ต้องหาหรืออะไรได้ทั้งสิ้นไม่อยู่เขาเพิ่งกลับมาไง แต่ที่ผมบอกอะ เราก็รู้แหล่งแห่งหนนะนี่บอกเขาเลยเอมิเรตส์ฮิลเนี่ยบ้านที่มันอยู่เนี่ยเอมิเรตส์ฮิลดูไบเอาหินไปขว้างหลังคาก็ได้บ้านเล็กที่ E49 เขาก็รู้กันทั้งโลกแต่ตำรวจบอกว่าไม่สามารถไปแจ้งข้อหาหรือดำเนินการใดๆทั้งสิ้นได้เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน ตลอดกี่สิบปีที่ผ่านมาเขาไม่รู้ตำรวจไม่รู้ว่าเขาไม่มีที่อยู่เป็นแหล่งแห่งหน เข้าใจไหมณปัจจุบันนี้นะฮะคือวันที่นี่ให้ดูนะ ไปดูในเพจเดี๋ยวผมไปโพสต์ให้พรุ่งนี้วันนี้มันไม่มีจอ เป็นตาคุดมาเลยกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะ ลงวันที่ นะ18 ตุลาคม 66 คือเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะ ก็อ้างถึงว่าเนี่ยเนื่องจากมีการสั่งดำเนินคดีกับผู้ต้องหา112และพรบคอมนะ พนักงานอัยการและพนักงานสอบสวน ได้ร่วมประชุมหารือ แนวทางการสอบสวนเพราะมาแล้วไงกลับมาเมืองไทยแล้วไงแต่ยังอยู่ในโรงพยาบาลไง เพื่อจัดเตรียมเอกสารสำหรับการแจ้งข้อกล่าวหา112และพรบคอมและการสอบสวนปากคำอันนี้บอกก่อนไม่ได้มาปุ๊บแล้วเข้าคุกนะแต่หมายถึงเขาต้องมาเริ่มต้นกระบวนการที่ถูกฟ้อง รับทราบข้อกล่าวหา นะเขาต้องไปแจ้งข้อกล่าวหาและสอบสวนปากคำแต่ ได้รับแจ้งจากราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรมว่าป่วยไม่สามารถให้การหรือรับฟังข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้นได้เพราะฉะนั้นถ้าหายมันหายไม่ได้ไงเรือหายถ้าหายเจ้าหน้าที่ต้องเอาหมายไปรายงานให้ทราบว่าท่านมีคดี112และพรบคอมและจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ท่านเหยียบแผ่นดินไทยนะบัดนี้มันก็เลยนอนป่วยแจ้งไม่ได้ขยับไม่ได้อยู่นี่ถึงแม้ว่าจะกลับไปบ้านแล้วก็ตามมันเลยยังกลับบ้านไม่ได้ เพราะถ้ากลับบ้านไปว่าหายมีหูมีตาพร้อมฟังข้อกล่าวหาถูกเปล่า งั้นจดหมายขนาดนี้คาอยู่เนี่ยที่ลงวันที่ 18 ตุลาคม 2566 เนี่ย ลงนามโดยรองผู้บังคับการปฏิบัติการราชการแทนผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีลงวันที่ 18 ตุลาคม 66 จึงทำจดหมาย อายัดตัวเนี่ยนะเรียน เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพราะเขาเป็นเจ้าของนักโทษอยู่ใช่ไหม ช่วยแจ้งให้ทราบด้วยถ้าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการที่สามารถรับฟังข้อกล่าวหาได้ให้แจ้งมาทางตำรวจเพื่อไปแจ้งข้อกล่าวหาตอนนี้แจ้งไม่ได้เพราะว่าหัวใจมีรูลิ้นหัวใจรั่วจันไรลงตับเฉียบพลันสารพัดโรคเนี่ย หายป่วยไม่ได้ กลับบ้านก็ไม่ได้